ทักทายสบายดียามมื้อแลงทุกคน เข้าป่าเฮ็ดคือเก่าทุกคนเด้ออดเบิ่งอดซูมให้นางเด้ออย่าพาเบื่อเด้อหาเฮ็ดนะพ่ออีกได้นะหมู่บางใหญ่นะนี่ กะกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้นางเด้อทุกคนพูด ลืมมีดอีกแล้วพี่สาวน้อยนั่น บอกว่านาตาลีลืมมีดเด้อ ลืมทุกคนเผานั่นไม่เตียวมันลืมเลย นางที่โคเด็ดเอาจักหน่อย เมื่อเช้านี่บ่ได้ลืม นางสิเด็ดเอา บ่ต้องถ่ายหลายดอก ถ่ายหลายพยานเพิ่นบ่เบิ่ง โอ้ยทุกคนลืมมีด คันสิเมื่อเอามีด <laughs> คันสิเมื่อเอามีดพยานหมู่เก็บเบิด ที่จริงเฮามาส่องในมื้อเช้านี่นะ โอ้ย แต่เตียวน่ะมาแล้วจักบ่เห็น กระบาบกระเบาะจักไปทางใด โอ้บ่มีมีดบ่คักเลย พี่สาวน้อยว่าจะลืมมีดเด้อนาตาลี บัดแฮงลืม ขณะทุกคนพวก พวกทุกคน หลายได้ นั่นคือจักแปดนาที อ้าวไม่ทาง มันเป็นนุ่งสิ้นเลยทุกคนมันนี้นะ นั่นว่าสิมาลิ้นมาหัวซื่อๆใด บ่ได้ตั้งใจมาเฮ็ดเด้ ขี้คร้านอยู่เฮือนน่ะนะทุกคน ขี้คร้านอยู่หออยู่เฮือนแล้วอยาก อยากย่าง เด็ดเอา หมุนเบิดแหละ หมุนน้อยๆนี่ มาหัวเมื่อมีดอยู่กะ ครึ่งทางพี่ได้หัก หัดจิกลับไปบัด นางว่านางสิมาลิ้นซื่อๆผัดเห็นอีหลี โอ้ยเสียดายบ่ได้ถือมีดมาเด้ มันหากะออกทุกคน ใส่กระตาไว้ในได้มือนะ จับอ๋อ นี่นะทุกคน มื้อเช้ามันมาส่งบ่เห็น หาก็ออก โนนายายเตียว ผู้ ผู้ เอาเหี่ยเลยใช่เลย คุณอ่ะผู้ ไปเอาทางเทิงซะก่อน เจเตียวชวนมาว่าบ่อยาก บ่อยากมาว่า เอฟ ซี บ่อยากเบิ่งเฮาปานใดหาเห็ดนะ ก็มาลิ้นซื่อๆ นี่เพิ่นเบิ่งเฮาบ่ฮอดร้อยเนาะทุกคน เจเตียวมือล่ะบ่ เอื้อมนะทุกคนเว้นตูดเด้อ กินข้าวอิ่ม ยันเมื่ออะไรจะเตียวยังเปิดประตู โอ้ย เบิ่งในเฮ็ดนะทุกคน ในเฮ็ดนะคุณ ตัวบางใหญ่ พี่ดอกนี้ยังคักอยู่ สิได้มีดดิ ลืมเลยพี่สาวน้อยเอ้ย นี่นะ มาสิย่างมาเล่นน้ำยายแต๋วซื่อๆ หัก ยายแต๋วจากนางไปทางใด โอ้ยโทษโทษโทษ ผู้ผู้ผู้มีแต่ดอกจูม นี่ทุกคนเฮ็ดนะ เราเช้าแปดนาทีหอดชิปพุ่นเลย เฮ็ดงามพุ่น เสียงรถปั่นเขาบ่ <laughs> เขาสิว่า พอได้บัด เก็บเฮ็ดประกองก้น นาตาลีน่ะกองก้นแต่พอนั้นอันนั้น เขาก้มถ่ายคลิป บ่ได้สนใจ ก้มแล้วหัวอัน กู้เข้าลงนี่เด้ นะทุกคน ขออนุญาตเด้อทุกคนได้ลืมมีด มื้อเช้านี่ใส่กระตาอยู่ อดเบิ่งอดชมแม่นางเด้อ เอฟ ซี เด้อ เผาเบื่อเผาหน่ายได้ แล้วดอกมันใหญ่พี่ น่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้นางเด้อทุกคน มานี่แหละมื้อนี้นะ ขึ้นมาลิ้นซื่อๆได้ มานำยายแต๋ว ถ่ายได้ทุกคนนั่ง นั่งคานเอา ขึ้นฮอดมีดอยู่เฮือนเด้ เจ๊แต๋วก็บ่เห็น น่ะ อดเบิ่งอดชมให้นางนี่เด้อทุกคนเลย เบิดเดือนนี้เบิดนี้ก็บ่มีได้เฮ็ดปวกนะ ปีหน้าพุ่นนะ เสื้อแขนยาวโอ้ยกล้องมือศูนย์กล้องเสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่ได้ทุกคนว่าเฮาว่าขึ้นมาลิ้นซื่อๆ ล้างไว้ในตู้เย็นก็ยังอยู่สองถ้วยพุ่นนี่ทุกคนเฮ็ดนะ ห้างว่าสิเก็บมาแต่แปดนาที มันละเลยทุกคนแปดนาทีนะ อดเบิ่งให้นางเด้อ ขึ้นฮอดมีดอยู่เฮือนเด้ นี่นะ ทุกคนนี่ ผู้ผู้ผู้ ผู้ ผู้ผู้ อืม ทุกคน โอ้ย เตียวไปไหนดี เออเพิ่นมาเก็บซอย เนี่ยแต่เมื่อนี้เธอเปิดประตู นาตาลีก็บ่อยากขึ้นมาเลย เฮ็ด คลิปน้ำพริกก็แล้ว กดติดตามรัวๆนะทุกคน พูดเอาพูดพูด ยังบ่ได้เบิดเนี่ยพูด เห็ดงามๆทุกคน เมื่อเช้านาตาลีก็มาส่องหาบ่เห็นทุกคน เห็ดจะเป็นนี่เนาะ มาส่องอยู่เมื่อเช้าหาบ่เห็น นาตาลีก็บ่อยากมาปานใดเพราะว่า เฮามาหาเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นบ่อยากเบิ่งหั้นนะ มาผู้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  อืมคิดฮอดคิดฮอดมีดเด้อทุกคน ให้มันใหญ่แค่ดอกนี้นะ พี่ ยุงก็กินพอนาง ยุงก็กินยุงพอนาง คนนี้ไม่แต่เถือกอะแขนสั่น พูดทุกคนพูด กินลงไปยุงเอามันอิ่มนะยุงเด้อ คันดิ ฮักก็ยากมากยังบ่ฮอดใส่ทุกคนเลยฮอดนี่ไป เห็นเห็ดละบัดนี้มันดอกให้ง่ายผู้ผู้ผู้ ตัวถ่วงยังบ่ได้เอาถ้าพูดอยู่ผู้ อันนี้คนละอัน เก็บม่วนขนาดทุกคน มี เอฟ ซี และจีปุ่นเด้อคนตา คิดฮอดมีดอยู่เฮือนว่าสองเทื่อ มันได้เฮ็ดนะทุกคน โพดโพเห็ดปวก ยุงก็กินพอยุงทุกคนเลย มันออกกลางเว้นบ่เฮ็ดนะ เบิ่งแหน่ทุกคนเฮ็ดทุกคนนี่น่ะ นี่ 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 แม่นเบิดนี่พี่ เห็นบ่นี่พี่ นี่น่ะนี่ โอ้ยหักเลย มันน่ามาสิถ่ายสิบนาทีทุกคน อ้าผงแล้วผู้ไม่เกาะ กดติดตามรัวๆนะทุกคน เอานี่ก่อน อือฮึ มาในทางในเลยทุกคนทางในนะผู้ โอ้ย สะออนเด้ ยายแตวจะไปไหนเด้ยายแตว มาซอยนางแน่ นางก็ ยุงก็ยุง แต่ว่าสามสิบนาทีทุกคน ม่วนก็เนาะ <laughs> ม่วนแท้ๆพูด พูด เคยปลูกบ่เคยเพาะทุกคน พี่ เขาจะมาหลักตอกดากมันจะกองก้น ตอกโลด ม่วนม่วนทุกคนม่วนม่วน ม่วนม่วนที่ม่วนตัวนี้แหละ พู พู พี่ เบิ่งเนี่ยทุกคน ว่าทดมือกับกล้องนะชน ชนไหนไม่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังโทษทุกคน คุณ ขึ้นหอดมีดเลย บ้ามเห็ดปวก ดอกใหญ่ทุกคน นั่งที่ถ่ายหลายๆนาทีทุกคนบ่ว่ากันเด้อ เพราะยังบ่เบิด นี่นะทุกคน นี่นี่ นี่ พู พู มันยังบ่ได้เบิดเลยทุกคน แต้ว ปี๊บ มิดชมอยทุกคน จะอ่อนเห็ดทุกคน ติดตามดูด้วยนั่งใน เห็ดปวกดำทุกคน ดอกสีดำๆนี่นะ เบิ่งในเห็ดนะทุกคน บ่ได้เบิดง่ายได้ ยุงยุง กูตกใจอีห่ามึงมานี่มึงได้ที่เฮ็ดนั่น ฮะ เมื่อยทากู กูกระทามึงกระเดียมาเอาไม่เฮ็ดลายๆมาไว้ นะ ลายๆมาไว้
เอาลูก
นี่นะ กูกระทาม
ใส่แว่นเฮ้ยเอาแว่นเอาแว่นเองมาใส่แว่นเอาไว้ไว้ไว้
ฮะ ใส่แว่นบ่
เออใส่แว่นคักๆเอาลองดู ลองเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ากล้องเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่นะนี่ ตัวเต็มกระตาบ่
มูในบ่อนหม่องเดียวแล้ว
<laughs> ตัวถ่าเองบ่
อืม ยังอยากให้ตัวไปถ่ายนะมันน้อยๆอย่างงี้
เออ นางย่างมาทุกคน
กูก็หมุนมาในนี่แหละ
ตี
อืมคือบ่เห็นนี่เด้
กระบาบกระโบ เออเอาไหนแม่นี่
อืมบ่บ่
นี่มาเอาในย่างอยู่นี่เอาอยู่นี่นี่
บ่
มาเอา
เออกูก็ย่างมามันหนัก
ในย่างอยู่ทาง
นี่เห็นบ่หอยตีนย่างไป
อันนี้ตัวอย่างมานั่น
เออย่างไปแล้วไปใส่กกแดงน่ะ
อือหือ ใส่แว่นฮะ
กูได้เห็นเฮ้ยเตกน่ะเฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวแตวปัญหากลับมาทุกคน
บ่เห็นเฮ็ดใส่แว่นเห็นบ่เห็นบ่ใส่แว่นน่ะ
ต้นพุ่นนะผู้
นางมาเอาน้ำลัง
อืมมานได้
มาเก็บน้ำลังก็ได้
ส่งไอ้น้อง เบิ้ง
มามาเก็บน้ำลังก็ได้
แม่น กระตานอันนี้เพิ่นมาน้ำล้างเฮาอันนี้นะเขายังได้สำคัญ
เขามาเก็บบ่เบิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปล่อยจะแม่เต็มไทย
พ่อกัน พ่อกันใหม่ทุกคน สบายดีสวัสดีค่ะสู่ทุกคนที่ติดตามที่เบิ่งที่ส้มนาตาลีแต่ต้นจนจบพาบูป่าบูดงมาหลินประมาณเฮ็ดทุกคนมายังมาตามยายแตว พอพ่อกันตอนจบ
ก็ได้
สบายดีสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อืม